สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทีมงานของศพจนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้นะคะ เข้าเข้าสู่รายการผอ.จิ๊กพบกับพบกับ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะผอ.จิ๊กเดี๋ยวขอขออนุญาตให้ผอ.จิ๊กนะคะ ประชาสัมพันธ์ศูนย์นิดนึงนะคะ ช่วงนี้ค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยว
อ๋อค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีปลานะคะ ก็จะมีพันธุ์ปลาจำหน่ายเป็นปลาดุกค่ะมีปลาดุกบิ๊กอุยนะคะ แล้วก็
ใจนะ
ปลานิลนะคะ มีปลานิลปลาดุกบิ๊กอุย เดี๋ยวก็จะขึ้นปลาหมอค่ะ
ไปนอนให้เรียบร้อยไป
ก็เชิญชวนนะคะเชิญชวนมาอุดหนุนกันนะคะราคาเป็นกันเองค่ะ
เออไปนอนไป ไป
ราคาถูกกรมประมงค่ะ ราคาถูก
เด็กเดี๋ยวเอาว่ามันต้องเดี๋ยวเรารอน้ำเดี๋ยวหน้าเอาปลาหม้ออีกกัน
อ่า
ได้ค่ะ เป็นไงคะวันนี้นะคะ ก็มีลูกค้านะคะ
แม็กไม้แม็ก กลาง
เข้ามาซื้อลูกค้าน่ารักมากเลยค่ะ
กลางหน้ามันอยู่ต้องหนำยางอะไรถ้าในช่วงนี้อะขึ้นได้
มาทางนะคะ อ่ามีการขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะคะแล้วก็ทางพี่สาวก็ทำการแพ็คปลาให้นะคะ ให้เหมาะสมกับการขนส่งนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่ต้องการที่จะซื้อในส่วนของพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ ตอนนี้นะคะศูนย์เรานะคะมีการซื้อขายออนไลน์ด้วยนะคะ สามารถจองปลาทางออนไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวน้องซินจะบอกวิธีการง่ายๆ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอง่ายๆสำหรับที่บางท่านที่ต้องการที่จะ เลาะทดลองนะคะ สั่งจองปลานะคะ ผ่านผ่านระบบออนไลน์นะคะ ของโครงการเงินทุนหมุนเวียนนะคะท่านใดทำไม่ได้นะคะ หรือมีข้อสงสัยอะไรโทรเข้ามาถาม โทรเข้ามาติดตาม หรือโทรเข้ามาแจ้งได้เลยนะคะ น้องซินก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้ตลอดตลอดเลยนะคะ ตลอดจนสามารถซื้อขายปลาได้ แล้วก็มารับปลาได้อย่างเรียบร้อยนะคะ ซินให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ปิข้อข้ออนุญาตสัมภาษณ์นะ ว่ามาซื้อกี่ย้อนแล้ววะ
ก็มาซื้อ ตามวันนี้แล้วกัน
อ่าแล้วป้าไปป้าไปเป็นแบบผือมั่งเวลาไปถึงบ้าน
ก็ไม่ซื้อดีดีมากอ่ะ
ดีมาโตไวไหมคะ
ดีมาก โอ้โอเคได้แต่เล่นนั้นมันมันคนได้ปลาโม่ไป ก็ได้ปลาดุกไปกันแต่ก็รู้สึกว่าตัวดีเนี่ยก็
อืมโตดี
กันเนี่ยมาแล้ววันนี้
อ่ามาละ
อ่า
ทีมงานพนักงานเป็นเป็นผือมั่งคะพนักงานที่ค่ายปลาค่ะ
ก็มีความ น่าภูมิใจมากเลยก็ดีใจด้วยว่าที่ว่าก็ต้อนรับดีตามดี
อ่า ค่ะ
ให้ความต้องการ เออ
สีสู้มีปลาแข็งแรงแข็งแรงกับนายนะคะ